สวัสดีค่ะ เรามาเจอบริษัทสรรสร้างนะคะสรรสร้างทอล์กนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีการถามเกี่ยวกับเป็นตัวแทนขายแล้วยังไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่ายังมีถามมาอีกว่าแล้วติดต่อช่องทางไหนบ้าง แล้วยังไงอะไรอย่างไร รอบนี้พี่ไก่ขอยกโจทย์ตัวนี้ไปให้คุณจอพอเจ๊จอพอในการตอบแทนเลยค่ะ คุณเจ๊จอพอคะช่องทางไหนบ้างคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้พี่จพหรือว่าเจ๊จพนะคะ จะขอตอบช่องทางการติดต่อเราหรือว่าจะเห็นเราได้จากช่องทางไหนบ้าง เนื่องจากว่าสินค้าของบริษัทสรรสร้างนะคะ มีหลากหลายรูปแบบแบบมากมาย ตั้งแต่กลุ่มแฟชั่น กลุ่มเบบี้ หรือที่เขาเรียกว่ากลุ่มลำลองที่พวกหัวโตแนวๆนี้ค่ะ เขาเรียกลำลองเนาะ เวลาท่านใดที่สอบถามเข้ามานะคะ พี่จพก็จะแนะนำอันดับแรกเลยนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ สรรสร้าง S U N S A N G นะคะ สรรสร้างของเรานะคะ สรรสร้างกรุ๊ปจิ้มเข้าไปเลยนะคะ ลูกค้าจะเห็นสินค้ามากมายกว่า สี่ร้อย รายการในนั้นนะคะ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ ซื้อเท่าไหร่ลดเท่าไหร่นะคะ จะมีให้เลือกดูแบบมากมายเลย ทุกท่านสามารถเลือกจากตรงนั้นได้เลย แล้วช่องทางต่อมานะคะ เรายังมี Facebook ค่ะ ซึ่งเป็น สอง เพจใหญ่ๆของบริษัทเรานะคะ ก็คือจะเป็นเพจขายส่งราคาโรงงาน แล้วก็อีกอันนึงก็คือสรรสร้างคิดนะคะ เราจะแบ่งไว้เป็น สอง ช่องทางให้ทุกท่านติดต่อนะคะ ทุกท่านลองกดเข้าไปดูนะคะ จะมีการแบบว่าลงสินค้าประจำวันสวยมาก สินค้าสวยๆ สินค้าที่แบบว่าทุกๆท่านสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเลยค่ะ และยังไม่พอนะคะ เรายังมีหน้าร้านที่เขาเรียกว่าเป็นสาขานะคะ อยู่ที่สำเพ็งค่ะ จุดศูนย์รวมของรองเท้าใหญ่ๆเลย อยู่ใจกลางของสำเพ็งเลยนะคะ ชื่อว่าร้าน เอส แอนด์ เอส นะคะ ตรงนั้นนะคะ ขายสินค้ามากมายแล้วก็ในนั้นนะคะ มีสินค้าพันๆรายการนะคะ ยังไม่พออีกอย่างหนึ่งนะคะ เรายังกลุ่มลูกค้าที่เป็นตัวแทนขาย หรือเขาเรียกว่าหยี่ปัวนะคะ หยี่ปัวของเราที่เป็นรายใหญ่ๆตามทั่วประเทศไทย ตามมุมเมืองหรือตามปริมณฑลนะคะ ที่เป็นเจ้าใหญ่ๆก็จะมีสินค้าที่เป็นแบรนด์ของสรรสร้างของเรา ซึ่งในช่วงนี้เราขอบอกเลยนะคะว่าสินค้าเข้าใหม่ แล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะ
นอกจากตอนนี้ที่เจ๊จพอได้บอกว่ามีช่องทางทุกๆช่องทางแล้ว ตอนนี้มีโปรโมชั่นเห็นเห็นเอ่อ part ที่แล้วมีโปรโมชั่นอะไรนะคะ ขอย้ำอีกนิดนึงได้ไหมคะ
โปรโมชั่นของเราช่วงนี้นะคะซื้อสิบได้อีกสิบสอง
ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นอะไรคะ โอ้
ซื้อสิบ
ซื้อซื้อสิบคู่ได้สิบสองคู่
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ซื้อสิบโหลค่ะ
อ๋อสิบโหล
ได้อีกสิบสองคู่
ก็ยังว่าอยู่วันนั้น โอ้โห บริษัทสรรสร้างเจ๊ไก่นี่ปัดเหงื่อเลยนะ
อืม
<laughs> เจ๊จพ
อัน อันอันนั้นเจ๊ เจ๊เพนไม่รู้ค่ะ เจ๊เพนรู้แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อสิบโหลเนี่ยค่ะ
<laughs>
เจ๊เพนจะแถมอีกสิบสองคู่
อ่าสิบสองคู่
ต้อนรับช่วงสงกรานต์นะคะพี่
ก็คือ ถึงวันตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะเนี่ย
Okay.
ตอนนี้รายการเริ่มแล้วค่ะ แต่เราจะไปสิ้นสุดช่วงวันที่สิบห้า
อ๋อสิบห้า
เมษายน
เมษาอุ้ยคลิปนี้ต้องรีบโพสต์ก่อนแล้วมั้งต้องรีบโพสต์ก่อน
ต้องรีบซื้อใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวลูกค้าไม่รู้
เอ้า ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกพศเลยนะคะ
ใช่ไหม เหรอคะปี
สงกรานต์เนี่ย
สงกรานต์ปีไหนคะ
หกแปดค่ะ
อ๋อ นึกว่าปีหกเก้า
<laughs>
<laughs> บริษัทพอดีพอดีเลยนะคะ แจกอย่างเดียวนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสรรสร้างทอล์กวันนี้นะคะ ก็ได้มาบอกช่องทางนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใน อี พี ต่อไป อี พี หน้านะคะ อย่าลืมนะคะสรรสร้างเรามี Jurassic World How to Train Dragon Coco Love นะคะสามลายเส้นนี้นะคะ มาแรงมากๆเลยในช่วงนี้ค่ะ ยังไงขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บายพบกัน อี พี ต่อไปนะคะ
ครับ